เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ความรู้สึกหลังเล่นเกม The Day Before นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ผมคิดอะไร ผมจะพูดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการ ตัดต่อหรือมี dialogue หรือว่าการเขียนสคริปต์นะครับ ก็เป็นความรู้สึกหลังเล่นนะครับ ผมก็ลองรับฟังดูเพราะว่า ผมมีความเชื่อว่าประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ จะเจอไม่เหมือนกัน ของผมก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งของคุณที่ได้ไปลองเล่นมาก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ลองมาฟังดูว่าความรู้สึกหลังเล่น The Day Before หลังเกมเต็มออกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วครับ The Day Before เป็นเกมที่ ผมนิยามสั้นๆนิยามคำสั้นๆเลยนะครับ ว่ามันคือเกม scam ที่ผมจั่วหัวแบบนี้มันฟังดูรุนแรง และเป็นการกล่าวหาผู้พัฒนาตัวเกมนะครับ ว่าเขาหลอกลวงนะครับ จริงครับ ผมรู้สึกว่าเขาหลอกลวงผู้บริโภคอย่างเรามากพอสมควรนะครับ อย่างอันดับแรกเลยคือพื้นฐาน base gameplay ที่ควรจะมีในตอนโปรโมทกลับไม่มีอย่างที่เขาโฆษณาเอาไว้นะครับ อย่างเช่นแบบระบบอุณหภูมิในร่างกาย ระบบค่าพลังงานนู่นนี่นั่นครับ ในเกมเวลาเราเล่นจริงก็จะมีแค่ ค่าอาหารและน้ำที่เราต้องกินเรื่อยๆก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไอ้ระบบที่มันต้องระบบพื้นฐานนะเช่นการปีนป่าย เช่นปีนกำแพงปีนรั้วอะไรเงี้ย อย่างเราจะเจอคนแล้วเราจะไปยิงเงี้ย คิดเอาครับ เราต้องเดินข้ามไปสองช่วงตึกเพื่อจะไปอ้อมไปยิงคนอะไรประมาณเนี้ย คือ มัน base ระบบพื้นฐานที่มันควรจะมีตั้งแต่ day one ตั้งแต่แบบพื้นฐานอะไรง่ายๆ มันยังไม่มีเลยนะครับ แล้วเรื่องในเรื่องของการ optimize ในเรื่องของการ setting เนี่ย ตัวเกมยังมีปัญหาหนักมากๆนะครับ ใช้คำว่าตอนที่ผมเข้าไปเล่นแล้วผมปรับภาพอะไรต่างๆ เนี่ย ถามว่า มันแย่ขนาดไหน มันแย่ถึงขั้นแบบ ทุกครั้งที่ผมไปปรับเปลี่ยนอะไรมานะปรับค่า scale resolution ก็ไม่ได้ ปรับภาพให้เป็น full screen borderless อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ ปรับแล้วภาพก็เล็กลง ย่อปิดเปิดไม่ติดอะไรเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยวนๆไปจนเกมไม่สามารถเล่นได้เลย ใช้คำนี้นะครับ แล้วก็ในระบบของ option เนี่ยจะมีอะไรการปรับแต่งได้น้อยมากๆนะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกเลยว่าเป็นเกมที่ พื้นฐานของตัวเกมยังไม่พร้อมนะครับ ยังไม่พร้อมเลยจริงๆเขาเรียกว่าไม่พร้อมให้เล่นเลยนะครับ ส่วนระบบการเล่นภายในเกมเนี่ย พอเล่นจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ต่างเลยจากเกม Infestation เลยก็คือเกมแบบแนวไอเกมแบบ เกม WarZ สมัยก่อนอะนึกภาพใช่ไหม ก็คือก็ตรงตัวเลยแหละ มันคือเกม มันระบบมันคล้ายๆ Infestation อะไรก็คือออกไปยิง แล้วก็loot ของกลับมา safe zone อะไรเงี้ย จะบอกว่าเหมือน Tarkov ก็ไม่เหมือนนะ เกมมัน casual ครับ casual ก็คือแบบเจอกัน ไปหาคนเจอกันแล้วก็ยิงแล้วก็แต่ว่ามันจะดีมาหน่อยตรงที่ว่ามันจะมี quest ให้เราทำรับ quest ไปหาของไปเก็บของตามแบบตามฉากต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็พอเรา ทำ quest เสร็จปุ๊บ เราจะได้ค่าเงินนะครับค่าเงิน จาก NPC เพื่อจะเอาเงินนั้นนะไปซื้อของซื้อกล่องซื้ออาวุธอะไรประมาณนี้ครับซึ่ง ตัวเกมเนี่ยเวลาเราไปลง map มันจะมี player คนอื่นจะมีตัวละครตัวอื่นเนี่ย <coughs> นะครับหรือว่าจะมีผู้เล่นอื่นเนี่ยมาดักยิงเราด้วยเพราะงั้นเราก็ต้องแบบสู้กับผู้เล่นอื่นด้วยนะครับแล้วก็มี quest ได้ทำด้วยฟังดูเหมือนดีนะแต่เล่นจริงๆแล้วตัวเกมเนี่ยในแผนที่ใน map เนี่ยกลับดูไม่มีอะไรเลยดูโล่งๆดูว่างเปล่านะครับผีหรือว่าซอมบี้ภายในเกมที่เราเห็นว่าเขาโปรโมทว่ามันมากันเป็นฝูงมากันแบบเป็นกลุ่มสามารถเรียกพวกมาได้อะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าไม่มีเลยนะครับ ซอมบี้ภายในเกมผมเจอครั้งละ1ตัวนะครับไม่มีการเรียกพวกไม่มีการส่งเสียงร้องแล้วเรียกแบบพรรคพวกมาเหมือนใน trailer ครับเหมือนแบบมัน alert แล้วก็มาแล้วก็มารุมเป็นฝูงอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับอันนี้เหมือน scam ยังไงก็ไม่รู้เราตั้งใจว่าบางคนอาจจะตั้งใจมายิงคนตั้งใจมายิง horde ซอมบี้อะไรเงี้ยมายิงฝูงซอมบี้อะไรเงี้ยพอมันจริงๆก็มาแค่ตัวเดียววงเหวงแล้วก็ยิงหัว3นัดตายนะครับแล้วประเภทของซอมบี้ที่ผมเห็นเนี่ยมันมีอยู่2แบบมั้งที่ผมเจอมันเป็นตัวที่เหมือนคล้ายๆกับโมคล้ายๆกับโมโลที่ติดอ่างไอ้สัตว์เอ้ย ขออภัยนะคล้ายๆกับโมโลทิวที่อยู่ใน Dying Light ประมาณนั้นนะครับ คือทุกตัวเนี่ยตั้งแต่ซอมบี้ธรรมดาจนไปถึงซอมบี้ที่หน้าตาดูพิเศษเนี่ยยิง3นัดเข้าหัวตายหมดทุกตัวนะครับ คือความรู้สึกผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันหลากหลายกว่านี้นะครับแล้วมันโผล่มาทีละตัวมันไม่ได้แบบโหมาทีแล้วแบบมันได้รู้สึกแบบถึงความกดดันอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะไปยิงคนซะมากกว่าแล้วไอ้ระบบพื้นฐานนะเช่นการยิงคนเนี่ยก็ถือว่ายังทำที่แย่ด้วยอีกนะครับคือเวลาผมยิงกับผู้เล่นคนอื่นเนี่ย กำลังยิงอยู่ดีๆผู้เล่นบางคนก็ค้างไปเลยก็มีบางทีก็แบบเหมือนเขาเรียกว่า netcode แบบไม่ดีครับ netcode ก็คือแบบเหมือนกับว่ามัน ค่อนข้างจะ delay ยิงแล้วแบบ เหมือนยิงแล้วแบบบางทีก็ไม่ตายบางทีก็เหมือนไม่โดนบางทีเหมือนโดนก็เหมือนไม่โดนอะไรเงี้ยแล้วที่แย่ที่สุดเลยก็คือเวลายิงผู้เล่นคนอื่นตายครับแล้วเราไป loot ของเงี้ย ศพหายต่อหน้าผมเป็นบ่อยเหมือนกันผมเจอบ่อยเลย แล้วศพที่มันหายไปต่อหน้าเนี่ยก็คือแบบของยังไม่ทันได้รู้นะกำลังแบบกด F อะเพื่อเปิดกระเป๋าแล้วก็หายวุบไปต่อหน้าอะไรประมาณนี้คือแบบ เชี่ยอะไรวะ แล้วก็มีในเรื่องของการ spawn ของผู้เล่นคือมันจะ spawn มั่วมากครับคือเกมเนี่ยไม่ได้มีระบบ detect เลยว่ามีผู้เล่นอยู่ใกล้ ใกล้บริเวณนี้แล้วต้องไปเกิดตรงนู้นตรงนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับคือ ผมอยากให้คุณจินตนาการว่ามันคือแบบ ลองดูภาพออกใช่ไหมครับ เหมือนอยู่ดีๆคุณเหมือนอยู่ดีๆก็มีผู้เล่นมาเกิดตรงหน้าแล้วเราก็ยิงแล้วก็ loot ของได้เลยแบบนั้นเลยครับเกมมันมีแบบนั้นเลยคือมันไม่ได้แบบ มีการ detect ไม่ได้มีการแบบ เลือกให้เกิดในจุดที่มันไม่ใกล้คนอะไรประมาณนี้เกมไม่ได้มีระบบอะไรแบบนั้นเลยนะครับนึกจะเกิดตรงไหนก็เกิดประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์เล่นที่แย่มากๆนะครับผม แล้วไอ้เรื่องแบบ แล้วในเรื่องส่วนต่างๆเนี่ยในเรื่องของภาพกราฟิกเนี่ยภาพก็ดู drop กว่าที่ตัวแบบเขาเรียกว่าไงนะในตัวอย่างของมันเนี่ย ในตัวอย่างของมันเนี่ยภาพมันดูสวยมีแสงเงาแสงสีอะไรต่างๆเนี่ยก็เล่นจริงก็ดูธรรมดาดูมืดๆทึบๆมีแสงอยู่บ้างแสงอะไรก็ไม่ได้สวยไม่ได้สะท้อนอะไรมากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะอยากให้คอมทุกเครื่องเล่นได้ละมั้งผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วในส่วนแบบ การสำรวจนะครับในการ explore สำรวจอะไรเงี้ยในตัวอย่างก็จะมีแบบลูกเล่นในการสำรวจมากค่อนข้างเยอะตอนเล่นไปเล่นจริงก็ดูแบบ เป็นพื้นที่โล่งๆ loot ของอะไรเก็บขยะไปขาย อะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้ายิงผีก็จะได้กระสุน drop ลงมา ยิงผู้เล่นก็ bug บางตัวเปิดของ loot ออกมาไม่เจอกระสุนเลยบางทีพับปืนเก็บเข้าไปดึงปืนเก็บออกมากระสุนไม่เท่ากันตอนไป loot จากศพได้กระสุนหนึ่งนัดพอพับเก็บปืน กลับเข้าไปแล้วก็หยิบออกมากระสุนเป็น10นัดไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาตรฐานเกมมันดูแบบ คือแม้กระทั่งแบบเบสพื้นฐานที่มันควรจะเรียกว่าเป็นเกมอะเกมเนี้ยมันยังเป็นไม่ได้เลยใช้คำนี้ดีกว่านะ แล้วอะไรหลายๆอย่างระบบหลายๆอย่างที่เขาโม้ไว้ว่าเกมจะเป็นระบบ MMO ระบบ <coughs> มีระบบนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเล่นจริงๆไม่มีนะครับ เป็นเกมที่แบบลงเข้าไปใน map ยิง loot ของกลับเข้า safe zone แค่นั้นเอง แต่ข้อดีของมันคือเกมมันเป็นเกมที่ casual ครับถ้าเราไปเทียบกับเกมพวก DayZ Escape from Tarkov SCUM หรือเกม Project Zomboid เงี้ยถ้าเราไปเทียบดูแล้วอ่ะทั้ง4เกมที่แบบอยู่ในตลาดอ่ะ ส่วนมากเกมที่เป็นแนว Survivor มันจะเป็น Hardcore Survivor ที่เล่นยากนะครับแต่เกมเนี้ยมันจะค่อนข้างเล่นง่ายตรงที่ว่ามันแค่แบบไปยิง เด้งของไม่เอาของไปขายซื้อกระสุนเอาของแล้วก็เอาจัดสรรทรัพยากรแล้วก็เอาไปลงไปยิงคนอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรเลยมันอยู่แค่นั้น รับ quest ก็ไปเก็บของแล้วก็กลับเข้าฐานแล้วก็แค่นั้นเอง ประมาณนั้น นะคือณตอนเนี้ย ระบบที่ผมสัมผัสแล้วผมได้ลองเล่น มันมีอยู่แค่นี้จริงๆครับมันไม่ได้แบบโอ้โห ชิเกมแม่งเจ๋งเกมแม่งแบบสุดยอดมันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยครับคือถ้าหาว่าให้คะแนนเต็ม10เนี่ย ผมให้คะแนนเกมนี้แค่3คะแนน อย่างแรกเลยคือเกมเข้าถึงได้ง่ายนะครับอย่างที่2อันนี้ผมขอพูดถึงข้อดีนะครับ การจัดวางฉากทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยการจัดวางฉากการ จัดเรียงแบบพวกสิ่งของต่างๆภายในแบบโลกของตัวเกมเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคแต่ไม่ได้ดีนะ อยู่ในเกมที่แบบโอเครับได้อะไรประมาณนั้นกราฟิกก็พอรับได้นะครับรับได้แต่ไม่ได้สวยใช้คำนี้ รับได้แต่ไม่ได้สวยที่เหลือก็คือเป็นข้อเสียอย่างที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับในส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่า เกมมันขายอยู่ราคา700อ่ะสำหรับผมอ่ะ300ยังไม่น่าซื้อเลยอ่ะสำหรับผมคือเกมมันออกมาในคุณภาพที่แบบ แย่มากๆใช้คำนี้ครับ บางตัวละครที่ผมยิงบางทีผมยิงกับตัวละครบางตัวเนี่ย ตัวละครบางตัวก็ค้างตัวค้างไปเลย บางตัวก็เกิดมั่ว บางตัวก็ ศพหายอะไรประมาณเนี้ยมันแบบโอ้ เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ใช้คำเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะมีเงินนะ เอาเงินไปซื้อเกมอื่น เชื่อผมนะครับ แล้วมันเกมมันเป็นแนว third person แหละ แล้วมันต้องแบบ ต่างคนต่างชอบไถอะไถหลังกำแพงแล้วก็ยิงกันตลอดอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ ก็ ใครจะลองซื้อเกมนี้นะครับ ลองคิดดูให้ดีแต่สำหรับผมอะเกมที่เป็นแนวเนี้ย ผมว่าถ้าเป็นแนวเนี้ย ถ้ามันจะเล่นสนุกอะมันต้องเป็นแนว first person ที่เป็นแบบภาพมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งไปเลยอะมันจะได้แฟร์ทั้งสองฝ่ายเวลายิงกันมันถึงผมจะรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันถึงจะสนุกอะไรเงี้ย ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมก็รู้สึกว่า เต็ม10ก็นั่นแหละ3คะแนนตามสภาพนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเกมจะอัปเดตมาดีหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวนะตอนนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้อเกมนี้นะครับ ด้วยประการทั้งปวงเข้าข่ายว่าหลอกลวงซะด้วยซ้ำหลายๆอย่างที่โฆษณาไว้ในตอนแรกที่ว่าจะมีกับไม่มีนะครับ ไอตัว trailer ล่าสุดที่มีก็ไม่มีอะไรประมาณนี้แม้กระทั่งไอพวกแบบระบบ basic ง่ายๆที่เขาใส่เข้ามา ก็ไม่มีใช้คำนี้แล้วกันเนาะ นะสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับผมก็นั่นแหละสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด sub กด sub ติดอ่างอะไรสัตว์ <laughs> แล้วผมไม่ตัดออกนะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีทุกคนครับ ไปแล้วครับผม เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ ผมลืมพูดเรื่องนี้ไปนะครับ ในเรื่องของระบบการสร้างบ้านเนี่ย นะครับ เกมนี้การสร้างบ้านมันไม่ได้เป็นการสร้างบ้านแบบเหมือนที่ผู้เล่นอื่นจะมาเจอเราได้นะครับ เราการสร้างบ้านของเกมนี้มันคือการสร้างบ้านอยู่ในโลกส่วนตัวนะครับ ไม่มีการ raid บ้านไปตีบ้านคนอื่นไม่มีนะครับ เกมนี้จะเป็นแผนที่ที่แบบเอาจริงมันดูไม่กว้างเลยนะ ดูเล็กซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วบ้านเนี่ยผมก็ไม่รู้มันสร้างไว้ทำไม มันสร้างในโลกส่วนตัวครับ เหมือนเก็บไปดูคนเดียวอะประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไม ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะสร้างบ้านแล้วไปตีบ้านก็ได้แบบ สามารถแบบ พาเพื่อนกลับไปที่แคมป์ที่ค่ายได้อะไรแบบนี้จริงๆไม่มีนะครับ มันทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะประมาณนั้นนะครับ ก็นะลองให้ทุกคนพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับผม